ที่ฟังกันทางช่อง YouTube Money แปดแปดแปด Channel นะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันในเรื่องของอ่าภาวะตลาดเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะร้อนแรงนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ามาดูกันในด้านที่หนึ่งก่อนเลยอ่าก็ของสหรัฐนี่ก็มีการปรับตัวลงนะ หลังจากที่วันก่อนหน้าปรับตัวขึ้นมาท่ามกลางความกังวลของการประชุมของเฟดนะ ในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งน่าจะกระทบกันในคืนนี้ด้วยนะคะของหุ้นกลุ่ม value stock กลับมาที่นะคะ outperform อีกครั้งหนึ่งโดยที่มีกลุ่ม energy นะคะก็ industrial นะคะแล้วก็ financial นะคะในขณะที่กลุ่มของ growth stock เนี่ยพลิกกลับมาโดนเทขายกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่rebound มาสัปดาห์ก่อนนะคะในกลุ่มกลุ่ม tech กลุ่ม comm กลุ่มเซอร์กลุ่ม คอน consumer อะไรต่างๆเนี่ยนะก็มีการปรับตัวลงนะคะในด้านที่สองก็คือด้านของความเห็นของบรรดานักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยเขาบอกว่ามีส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเห็นว่าเฟดเนี่ยยังคงมาตรการอ่า easing easing นะคะ policy ต่อไปนะแล้วก็ต้องอดทนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อในระยะยาวด้วยอ่าอันนี้เขาบอกว่าเพื่อแบบให้มันยั่งยืนโดยในการประชุมรอบนี้ก็ยังคงเชื่อว่าเฟดเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมและก็ยังคงมาตรการของ คิว อี เช่นเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะแต่ยังไงก็ตามนะที่สิ่งที่นักลงทุนเขากังวลกันเป็น outlook ส่วนใหญ่นะก็เกี่ยวกับเรื่องของ inflation นะก็เงินเฟ้อในระยะต่อไปนะคะมากกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ในปีปีหน้าเนี่ยนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ย ซี พี ไอ ที่เห็นเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยสูงจนน่าตกใจคือบวกมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะคะถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับระดับเงินเฟ้อช่วงปี สองพันแปด ที่มันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นนะคะเอ่อก็เป็นอะไรที่น่าคิดอยู่นะความใกล้เคียงของมันก็น่ากังวลอยู่นะคะจึงอาจจะจำเป็นที่จะต้องฟังมุมมองของเฟดต่อไปเพราะว่าถ้าหากขึ้นเงินเฟ้อมาก็ไม่ใช่แค่เพียงชั่วคราวนะแบบที่เฟดเขามองอาจจะนำมาซึ่งการปรับตัวปรับอัตราดอกเบี้ยที่เร็วกว่าที่คาดการตามไว้ก็ได้นะคะเพื่อลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อนะคะก็ฟังข่าวกันต่อไปหรือว่าอาจจะเป็นความโชคดีในความโชคร้ายที่มีตัวเลขเศรษฐกิจขึ้นมาก็ได้นะคะซึ่งประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตัวนี้ก็สะท้อนให้เห็นในเรื่องของ consumer นะคะ อาจจะน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์ในตอนแรก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังคงจับตาดูในเรื่องของประเด็นต่อไปนี้ ประเด็นอะไรบ้าง ในปริมาณความต้องการส่วนเกินเนี่ย ก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่นำมาซึ่งเงินเฟ้อชั่วคราวด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาในกลุ่มของ Energy นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการฟื้นตัว แล้วก็เป็นการนำของกลุ่ม value stock นะคะ ยังคงได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศมากขึ้นนะ โดยเฉพาะในช่วงของซัมเมอร์เนี้ย ที่มีปริมาณการใช้น้ำมันเพิ่มสูงขึ้นพร้อมกับความการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะคะ ก็มี travel ก็ วิ่ง ขนส่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการท่องเที่ยวเนี่ยเปิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มที่สี่นะคะคือกลุ่มแบงค์นะ โดยเฉพาะตัวใหญ่ ของภาพเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่นะคะ แต่หลังจาก เปิดมาเนี่ยกว่า สิบ แบงค์ของโลกเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างมี เจ พี Morgan นะ อาทิ Citigroup Bank of America นะคะ ถูกแบนจาก อี ยู นะคะมิให้เป็น เข้ามาประมูลในส่วนของบอนด์ที่กำลังจะออกมาใหม่ในมาตรการ นะคะ ก็ มีมูลค่ามากกว่า แปดร้อย billion ยูโรนะคะ ก็ภายใต้ในปีนี้เนี่ยก็ออกมาอยู่ ค่อนข้างที่จะ เยอะเลย โดยเขาคาดการณ์กันว่าเริ่ม เริ่มเดือน September ก็ช่วงกันยานะคะ ซึ่งธนาคารใหญ่ดังกล่าว ก็มีการละเมิด นะคะ ในกฎข้อบังคับนโยบายอะไรต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งหากไม่สามารถจ่ายค่าปรับได้ก็จะถูกดำเนินการตามที่ อี ยู เนี่ยเขาได้เรียกร้องไว้ ก็น่าจะถูก ห้ามเข้าร่วมการขายของบอนด์ไปด้วยนะคะ รอบนี้โดยปริยาย นะก็ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของเดือน April ที่ผ่านมาก็ Bank of America นะคะ ก็มีการโดนปรับไปแล้วประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้าน billion ยูโรนะคะ ในส่วนของ